เลยนะ
โอ้ย
ปูนโครงสอบ
สวัสดีครับอ้าวเขาบอกว่า
ครึ่งกระสอบได้หกถัง
ให้ ขั้นตอนการสมปูนเขาบอกนะครับผมคุณ กระต่ายนะครับเจ้าของอู สมมาสมเอง
หรืออะไรครึ่งหกหกเหรอ
ครึ่งถังได้หก
สมสมสม
สามสาม หิน
ครับ เหตุงานไปกับบรรยากาศดีครับฟังเสียงเครื่องบินไปนำ
สอง
ครับมาทุกห้านาที อืม อย่าง
เขาตักได้แล้วเขาก็เลย
ยูทูบเบอร์นะครับผมผมเป็นยูทูบเบอร์นะ ฝึกหัด
อาจจะเลยไปเลยพูด พูดนี่
เอา
หินไปพอดี
อาจจะ
หินใส่ของก็พอดีดอก มันจะแคนตึงเข้าไปวะนี่
ไม่สมง่าย หาอีกแล้วเพื่อนก็หาทุกแอน
มันจะเป็นขนมปังหรือว่าเป็นอะไร
ปังขนม
ไม่อีก
ครับ ตั้งเสานะครับ
ต่างเมื่อก่อนไม่ได้ไปต่างทำงาน
โอ้ย เมามาก ไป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  จะฝากมาเงี้ยใส่เสาเด้ท่านแล้วอยู่
ไปไหม
เอาเลยเอาปูนใส่
เดี๋ยวฝากเอาหินใส่รถบ่เหลียวบ่เหลียวหินมันแห้งอยู่ หินมันแห้งอยู่
มันใส่หินไหม
ว่าเลี้ยวไหนมึงไหนมึงอาชีพอะไรค่ะมาใส่
มันไม่ได้ก็เพิ่มแป้งเข้าไปค่ะ ขนมเค้ก
มึงจะเอาหินเข้าไปบาดจะค้นยากได้บาดเนี่ย
ไม่ยาก
อืม
ใช่มันต้องคนให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยเอาหินใส่
เทหินเลยเทหินเลย
ก็ดีแท้ ผู้ชายสองคนอยู่มึงแม่แท้หินแม่
โอ้กระช่างพอแล้ว
เอาทิ้งมาก่อนทิ้งมาก่อนคุณนาย ยายไหนทิ้งมาก่อนทิ้งมาก่อน
เออ
<laughs> ฝากไปเท่แม่ย่อเราเห็นโลยกเองกันเจ้าก็จะฝากแล้วยายไหนเขาจะไปเท่อยู่ดิ
อันนี้ก็ลูก อันนี้ก็ลูกชาย ลูกสาว ลูกไผ่
อ่า
งา
เราไม่ดีใจหรอพี่แม่มาเจอกัน คุณแม่
เอ้า
เทกระจายหน่อยสิ
โอ้ยเธอนี่ไม้ปากถุงมันเปื้อนหนา
เอาคลิปอย่างนี้คลิปห้าหรือคลิปอย่างนี้คือคลิปเถียงกัน โอ้ไปแล้วรถแรง
รู้รถแดง แม่ทำโลเขาอยู่
ยายยาย
รักเราบอก อู้ตีปลาคอยพี่
มึงใส่อยู่ที่บอก
ตีปลาคอย
มันบ่มีบ่มี
เอางับมาใส่นี่ โอ้สั่งมาแล้ว
เดี๋ยวก็สั่งแล้วสั่งแล้วเดี๋ยวเห็นมาหอด
สั่งแล้วค่อยใส่
ให้เขาดับตรงนี้บ่
เราจะพ่นจำ
ดับตรงนี้แล้ว
มาแล้วนะหิวมาก
ลูกใส่มันก็ได้ บ่ต้องออกมา
ปล่อยให้เอาไปให้หมด
สูงตำแหน่ก็สร้างมันเถอะเขาเขาพูดบ่ได้ บ่เป็นหยังดอกมันก็สูง
ครับโฟร์แมนสั่งครับโฟร์แมนสั่ง
ผู้ไม่ซื้อกัน
บ่ซื้อนิ่งไหม เนี่ยซื้อ
เขาจอมากกับบ่ซื้อดอกจอ
จะเอามาก็บ่ซื้อเลย
เอานี่ก้อยอย่าท่อนไปงัดบางดูระวังก่อนไม่งัด
เอาขนาดโรบิลีเด้นี่ก้อย บ่ได้เว้า
ย่างเทพพูดเรื่องกันดึงคืนให้มันสูงในกันมันไป
โอ้ยนั่นตาย
มันเขาซ้ำนั่นมันบ่เขา
เอาคันอยู่ก้อยยัดเข้าก็ยังว่า นั่น
เอาโลด ยังยังใส่อีกใส่ไปเรื่อยๆก็แล้วดอก
บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับมาเถียงกัน
มาคนซักอยู่ที่
พูน
ง่าย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ อู้ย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 บ่ถือรถมาบ่แค่บ่ถนอมรถเลยบ่หยาดมันต่ำเลยตัวนี้
เขาก็มาพอดี กำลังสิเมื่อเขามาพอดีก็เลยมือขาเขามา
ครับผม ว่างเสาแดนหนีนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปเฮ็ดข้างหลังข้างหลังแล้วกันข้าง อ่าตอนนั้นจะคือเฮ็ดบ้านนะครับ อูเฮาอยู่ทางนี้ ครับอูรถ ก็ต้องประนามใส่ร้านมันหน่อยดอก อืม มา
เราจะขั้นนี้เราขั้นนี้คน
โอ้ยมันก็ดูนตัวตัวนี้ ครับบรรยากาศเครื่องบินโอ้
ปลาใหม่ได้ มันละสั้นๆน่ะเออสั้นๆคือปูนเอามาลง
แม่สั้นๆครับคือเจ้าของ <laughs> นายน้อยบอก ยากออกแบบ
มาแล้ว อ้อยเอาครับ
อ่า เอาครับคลิปนี้ คุณกระต่ายปิดคลิปได้แล้ว จบ
ปิด
ปิดบอก
ปิดได้แล้วตากล้องทำงานแล้วค่ะตากล้องอู้งานตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ
สวัสดี